ขั้นตอนการทำงานของฝ่ายสำนักงาน
สวัสดีค่ะ กนิกาแก้วกาหลง หัวหน้าฝ่ายสำนักงาน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ในฝ่ายสำนักงานอีก สาม ท่าน โดยมีภารกิจงานในความรับผิดชอบ และกำกับดูแลดังนี้ หนึ่ง งานบริหารงานบุคคล สอง งานพัสดุ สาม งานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สี่ งานสารบัญ ห้า งานบริการ โดยสสธท มีบริการให้เช่าห้องประชุมภายในอาคารเพชรสะพานบุญ ซึ่งเป็นอาคารสำนักงาน หก ชั้น ภายในมีการวางระบบเป็นอาคารอัจฉริยะ Smart Building ประหยัดพลังงานที่มีศักยภาพ ทันสมัย สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้จำนวน ห้าร้อย คน บริเวณด้านข้างอาคาร มีร้านกาแฟอินทนิน และร้านอาหารแซ่บวันวาไรตี้ ไว้บริการรับรอง นอกจากนี้เพื่อเป็นการใช้ห้องประชุมให้เกิดประโยชน์สูงสุด อีกทั้งยังเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิก ศูนย์ประสานงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนการดำเนินงานของสสธท รวมถึงหน่วยงานอื่นๆ โดยให้สิทธิศูนย์ประสานงานสามารถใช้ห้องประชุมได้ปีละหนึ่งครั้ง โดยไม่คิดค่าเช่าค่ะ ซึ่งอาคารเพชรสะพานบุญมีบริการห้องประชุมดังนี้ ห้องประชุมเพชรมณีชัย สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้มากถึง สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง โดยมีอัตราค่าเช่าดังนี้ หน่วยงานภายในเต็มวัน แปดพัน บาท ครึ่งวัน สี่พัน บาท หน่วยงานภายนอกเต็มวัน หนึ่งหมื่น บาท ครึ่งวัน ห้าพัน บาท ห้องประชุมเพชรชรารัตน์สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน สิบแปด ที่นั่ง อัตราค่าเช่า หน่วยงานภายใน เต็มวัน เจ็ดร้อย บาท ครึ่งวัน สามร้อยห้าสิบ บาท หน่วยงานภายนอก เต็มวัน หนึ่งพัน บาท ครึ่งวัน ห้าร้อย บาท ห้องประชุมเพชรราภา สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน ห้าสิบ ที่นั่ง อัตราค่าเช่า หน่วยงานภายใน เต็มวัน สองพัน บาท ครึ่งวัน หนึ่งพัน บาท หน่วยงานภายนอก เต็มวัน สามพัน บาท ครึ่งวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ห้องประชุมเพชรมณีโชค สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน ยี่สิบหก ที่นั่ง อัตราค่าเช่า หน่วยงานภายใน เต็มวัน หนึ่งพัน บาท ครึ่งวัน ห้าร้อย บาท หน่วยงานภายนอก เต็มวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครึ่งวัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ห้องประชุมเพชรราวัน สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งร้อย ที่นั่ง อัตราค่าเช่า หน่วยงานภายใน เต็มวัน สามพัน บาท ครึ่งวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หน่วยงานภายนอก เต็มวัน สี่พัน บาท ครึ่งวัน สองพัน บาท ขอเชิญชวนให้ศูนย์ประสานงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนการดำเนินงานของสสธท รวมถึงหน่วยงานอื่นๆได้มาใช้บริการห้องประชุมภายในอาคารเพชรสะพานบุญ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ เรารอให้บริการท่านอยู่ค่ะ